สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายเดือน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับพี่น้องชาวราศีตุลนะคะ พี่น้องค่ะนะหรือลัคนาตุลก็สามารถดูร่วมกันได้เป็นแนวทางนะคะ เหมือนกับคลิปอื่นๆนั่นเองค่ะนะ ดูล่วงหน้าถึงแม้ว่าไม่กี่วันก็ตามนะคะ พี่น้องเราก็จะได้เตรียมนะคะ ใช้ไพ่ยิปซีนะคะ เป็นตัวนำทางนะคะ จากหนักเป็นเบาจากเบาไม่เกิดนะคะ พี่น้องคะมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องชาวราศีตุลท่านใดท่านหนึ่งนะอันนี้ก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราดูดวงโดยรวมของพี่น้องราศีตุล ทุกผู้ทุกนามนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะก่อนที่จะทำนายดวงรายเดือนนะคะ เรามาดูไพ่ตัวตนของพี่น้องชาวราศีตุลกันก่อนค่ะ มันก็หนีไม่พ้นนะคะไพ่ชัดติกละค่ะพี่น้องค่ะนะไพ่แห่งความยุติธรรมนะฉะนั้นเรามาดูว่าพี่น้องชาวราศีตุลนะคะหรือผู้ที่ มีไพ่ประจำตัว เป็นตาช่างนั้นหรือชัตริกนั้นเนี่ย ดวงเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าพื้นดวงนะคะบอกว่าพี่น้องชาวราศีตุลนั้นอุปนิสัยนะคะเป็นคนเหมาะสมเอ่อเหมาะ สำหรับงานที่ละเอียดรอบคอบเป็นคนละเอียดอ่อนนะคะ อ่าเป็นคนที่ ละเอียดรอบคอบทุกเรื่องและเป๊ะนะคะ ยึดใน กฎหมายในตัวบทกฎหมาย ยึดในขั้นตอนนะคะอ่าแล้วก็มองเรื่องอะไรนั้นอย่างเป็นระบบระเบียบมากที่สุดเลยนะอันนี้ก็คือพี่น้องชาวราศีตุลนะแล้วก็เป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะเอ่อแล้วก็ใช้ชีวิตแบบสมถะสมดุลพยายามปรับตัวเองให้เกิดการเอ่อเป็นตาช่างเนี่ยเสมอนั่นคือพี่น้องชาวราศีตุลแล้วก็การงานนั้นก็บอกว่าเหมาะกับเอ่องานที่มีโครงสร้างนะคะเช่นสถาปนิกงานโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะเป็นผู้ที่มีความสามารถในระดับ ซี อี โอ ได้ว่างั้นนะแล้วก็เรียนก็เก่งนะคะจบถึงปริญญาเอกปริญญาโทได้ถ้ามีกำลังที่จะเรียนนะคะสำหรับพี่น้องชาวราศีตุลนี่คือเหมาะกับงานที่มีโครงสร้างหรือมีระบบงานที่เป็นระบบใหญ่ๆแล้วก็เป็นหัวหน้าคนแล้วก็เหมาะกับงานที่เป็นข้าราชการนะคะแล้วก็เป็นหัวหน้าระดับก็เรียกเลื่อนตำแหน่งเป็นว่าเล่นนี่อย่างนี้นะในพื้นดวงนั้นตำแหน่งงานระดับสูงนะเป็นผู้บริหารระดับราชการ ซี เจ็ด ถึง ซี เก้า ได้เลยนะทำงานด้านกฎหมายเป็นผู้พิพากษาเป็นเจ้าของกิจการที่มีเปิดบริษัทมากกว่าหนึ่งสาขาหน้าว่าอย่างนั้นนะเก่งระดับผู้บริหาร ทีเดียวเลยสำหรับ ชาวราศีตุลส่วนใครที่ไม่ได้รับราชการนะคะบอกว่าเป็นเจ้าของกิจการชั่วนะคะพี่น้องจ๋าเนาะนี่คือชาวราศีตุลเอาละเรามาดูว่าพี่น้องชาวราศีตุลนั้นในเดือน พฤษภาคมจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะขออนุญาต จับให้แทนจำนวน ห้าใบนะคะพี่น้องนะตอบโจทย์นะคะอ่ามาแล้วใบแรกใบแรกเห็นไหมคะอ่า ใบแรกเลยมันตรงกับไพ่ตัวตนเลยนะ The Emperor นะคะ ใบที่สองนะคะอ่า ราชินีดาบนะคะ ใบที่สามนะคะนี่นะคะหนึ่งไม้เท้าใบที่สี่แปดไม้เท้านี่นะคะและก็ใบที่ห้า เจ็ดไม้เท้าฉะนั้นเด่นเรื่องอะไรคะพี่น้องคะ ในเดือนพฤษภาคมพี่น้องชาวราศีตุล เด่นในเรื่องของการงานมากมายก่ายกองเลยนะ ความหมายก็คือสามารถที่ขยับทัพนำทัพนำกิจการ หรือไม่ก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือใครว่างงานอยู่ก็จะได้งานชัวร์ได้เริ่มต้นงานใหม่ นะแล้วก็เป็นงานที่มั่นคง นะคะแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานลุยๆทำงานให้สำเร็จนะคะแต่สิ่งที่จะต้องระวังก็คือเรื่องของ อารมณ์นะคะนี่อย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะรู้สึกว่าจะมีปัญหากับบริวารเล็กน้อยในเดือนพฤษภาคมก็คือไม่ได้ดั่งใจเรานั่นเองนะคะและสำหรับใครที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยในเดือนพฤษภาคมนั้นพี่น้องชาวราศีตุล พี่น้องชาวราศีตุลเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะคะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรเพราะว่าจะต้องสะสางงานที่ค้างค้างอยู่ รวมถึงว่างานใหม่ที่เข้ามานะฉะนั้นป้าหมอก็ให้กำลังใจว่าสู้ๆพี่น้องชาวราศีตุลขาไม่ได้ร้ายแหละนะสวนกระแสละต่อไปนี้ในเรื่องการงานกิจการนะใครว่างงานได้งานแน่ชัวร์ นะคะและก็ในเรื่องของ การเงินก็สามารถที่จะปรับนะคะ ในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้เกิดการสมดุลกันนะเหมือนไพ่ตัวตนก็คือตาช่างนั่นเองนะจ๊ะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีตุลก็อย่าห่วงนะคะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานทำกิจการของตัวเราไป นะคะเอาอย่างนี้กันและสิ่งที่ต้องเตือนอีกเรื่องหนึ่งก็คือพี่น้องชาวราศีตุลก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเด้อนะคะสุขภาพนะในส่วนของเอ็นข้อกระดูกดูว่ามันน่าจะพักผ่อนน้อยทำงานลุยๆมันก็เลยทำให้เรา เมื่อยล้านะ กระดูกกระเดี่ยวนะคะอย่างนี้ก็ต้องพักผ่อนบ้างนะคะพี่น้องค่ะนะโอเค นะไม่มีอะไรที่น่าหวาดเสียวค่ะพี่น้องชาวราศีตุลเนาะในเดือนพฤษภาคมป้าหมออวยพรให้พี่น้องนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะเฮงเฮงรวยรวยค่ะ สวัสดีค่ะ